สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปดัดวอลลุ่มนะครับ แก้ปัญหาผมตรงนะครับ การดัดวอลลุ่มของผมนะครับ ก็จะไม่เหมือนที่อื่นนะครับ น้ำยาดัดของผมจะผสม ครีมบำรุงผมไปด้วยนะครับ กันผมช็อตนะครับ การดัดวิธีแบบนี้นะครับ จะเป็นวิธีที่แบบตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ดีเลยนะครับ ว่าลูกค้าต้องการวอลลุ่มประมาณไหนนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะต้องผมจะทำวอลลุ่มแบบไม่หยิกมากเกินไปนะครับ สไตล์โคเรีย เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ ว่าการดัดวอลลุ่มจะออกมาประมาณไหนนะครับ อย่างที่เห็นในวิดีโอนะครับ จะเป็น โค้งตัว C นะครับ ไม่ ไม่หยิกจนเกินไปนะครับ พอโค้งนะครับ ด้วยลักษณะเส้นผมของลูกค้าเป็นผมเส้นตรงเส้นใหญ่ด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามผลงานของผมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม